Ravenfield HERrtv วันนี้ขอเชิญทุกท่านมาพบกับ อะไรเนาะ สงครามของ มนุษย์ชมพูโบจิจังปะทะกับพวกบริษัทชุดสูทบริษัทคนรวย ที่อยู่ในทวีปของ ทวีปคนรวยกลางมหาสมุทรแปซิฟิก โอ้แล้วจะทำไงต่อเนี่ยโบจิจังเนี่ยโอ้โห มาอยู่ใน Neon City เมืองค่ำคืนสีม่วงของคนรวยที่ คนรวยที่โดนโบจิบุกถล่มเมือง แต่ว่า จะทำไงดี เราเล่นเป็นโบจิจังสีมนุษย์สีชมพูนะครับแล้วก็ ไปดูสงครามในเมืองอันนี้เมือง Neon City กันเลยแต่ว่าโอ้ทำไมคีโมจังเลยโลกอนาคตอันนี้ หุ่นยนต์ โอ้อีเกิลเป็นฝ่ายดูที่หน้าโอเค โอ้กลางคืนฮะโอเคเรามีอะไร Barrett 90 50 กระสุนระเบิดมหากาฬคอปเรียกคอปเตอร์ air strike จากใครก็ไม่รู้จากสปอนเซอร์เอ้ยอย่าบอกว่าอย่าเรียกว่าสปอนเซอร์นี่เล่าอ๋อยังฟังอยู่เลยและก็ยังมีโดรน รีโมทคอนโทรลแล้วก็ รีโมทคอนโทรลโดรนที่ได้จาก อะไรอะ ที่ได้จากเมืองอนาคตแล้วก็กล็อก โปจิโอเคไปเลย เมืองกลางคืนมีพวกแอบซุ่ม กด N เพื่อคืออะไรนะ vision R R O วิบวิบนี่คือพวกเรา O I L L โดดดิ ไปลุยกันเลย อะไรวะ ค่าติด ติด รถติด ช่วยด้วย ไม่อะ ไม่ใช้รถดีกว่า โอ้ หุ่นยนต์ยิงไม่ได้ โอ้พลังบาเรียพลังวิเศษ ในวิชั่น ไม่วิบวิบโอ้ใครก็ไม่รู้โอ้พลังวิเศษ โอ้แอล เกือบไปโอ้เอ้ยแย่แล้วยิงใช้ air strike ไม่ได้เลย เมืองโดนยึดเมืองโดนยึดโดยนี่นะโอ้โหปืนอะไร M1 K1 carbine ปืน carbine ไม่ได้ฮะต้องใช้อันนี้ ไม่มีใครขี่หุ่นเลยต้องขี่หุ่นซะแล้ว มา Night vision Night vision ดิ หุ่นขี่บังคับยาก พวกคนรวยยา จิ้วจิ้วจิ้ว อะไรวะ ว้าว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 หุ่นหุ่นหุ่นศัตรูมีหุ่นด้วย เฮ้ยพวกเรานี่นะ ยิง killstreak ว้าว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 ของมันมีหุ่นด้วย Reloading จิ้ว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 ไม่มีคนสนใจหุ่นเลยงั้นหุ่นยิงฟรีแล้วนะ ว้าวว้าวว้าวโอ้โห ว้าวว้าวว้าว ยิงถล่มแม่เลยยาอูแอล ยึดฐานยึดธง โอ้โอ้โอ้ น้อยแน่หุ่นระเบิดโอ้ยน้อยแน่ น้อยมาบุกหุ่นใช้หุ่นมาบุกฆ่าเลย พวกแกจะแพ้แล้วฮ่าฮ่าฮ่ามนุษย์ชมพูเอ๋ย เฮ้ยยานอะไร แกบุกโดนบุกแน่โอ้ย อะไรนี่โอ้โอ้ อันนี้เลย Alpha 11 air strike
Alpha 11 arriving on station.
กำลัง air strike กำลังไปยา โอเค มนุษย์ชมพู มาแล้วเรามาช่วยแล้ว ว้าวว้าวว้าวไอ้พวก ชุดสูทมาเทียบเลยฮะ ไม่ต้องห่วงคอปเตอร์ air strike ใช้ได้อยู่ แอล ลบจำนวนศัตรูให้หมด โอเค thank you ไลน์ thank you ไลน์ เจ็ดคิวกูดคิวโอเคน้ำมันเราจะหมดแล้ว เดี๋ยวต่อไปเธอต้องช่วยตัวเองอะโอ้ช่วยตัวเอง โอเคก็มั้งก็ดีมั้ง แต่ว่า ยิงพวกมันให้หมดย่าโอเคคอปเตอร์ไปแล้ว
For refuel. Good luck, guys.
นี่เลย ใช้อะไรดีโดรนหึงหึง โอ้กระตุกอะไรเนี่ย โดรนหึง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  หึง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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ว้าวว้าวว้าวมาจากไหนดิโอ้โอ้อ้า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 โอ้ โอ้โอ้อ้าว อ้าว กระสุนหมด reloading แววแววแวว ว้าวว้าวว้าวอะไรเนี่ยโดรน มันมีโดรนด้วยแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยโอ้ย killstreak ไงล่ะ เย่โอ้ยโดรนขี้โกงไอ้บ้าไอ้ขี้โกงใช่ไหม พวกแก ได้เปรียบกว่าข้าเยอะไม่เห็นมาบ่นเลยไอ้พวกชุดสูทนี่ต้องเจอ มนุษย์ชมพูแผงฤทธิ์ซะหน่อยโอ้ยเจ็บเจ็บเฮ้ยอะไรวะใครมายิง ตาย นี่ยิง น้อยแน่แกก็แพ้อยู่ดีนะเจ้าพวกมนุษย์ชมพูเอ้ย โอ้ killstreak อ้าวกระสุนแกหมดแล้วฮ่าฮ่าฮ่าโดรนมหาการของแก โอ้ คือโดรนอันต่อไป โดรนลำต่อลำที่สอง ข้าจะยิงแกโอ้ยอ้าวโดรนขี้โกงมีโดรนนี่วะ ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยมันมีโดรนมันขโมยโดรนจากพวกเราไปไอ้พวกบ้าเอ้ยไอ้พวกมนุษย์ชมพูเอ้ย โดรนข้าโดรนของพวกชุดสูทชัดๆ ยิงโดรนมันยิงโดรนมันด้วยเลเซอร์อาวุธไฮเทค ว้าวว้าวว้าวอย่าเลยอย่ามายิงโดรนเบเบ เฮ้ยเฮ้ยว้าว เฮ้ยเฮ้ยมาสู้ร่างจริงไม่เห็นคนแอบอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยแอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันศัตรูนี่เนาะแอบมันศัตรูมันแอบโอ้ย เฮ้ยยิงยิงยิงอย่าเพิ่งยอมแพ้ยิงต่อไป เฮ้ยเฮ้ยโดรนโดรน โดรนกระสุนจะหมดเอาแม็กสุดท้าย แววโอ้ยกระสุนเป็นกระสุน ลูกกรดก้าลูกกรดกระสุนปืนพกว้าวอีแย่ โดรนหึงหึงไป โดรนหึงหึง หึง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  เฮ้ยโดรนอีกแล้วโดรนบ้าบอโอ้ยโอ้ยโอ้ย หน่อยเนี่ย เฮ้ยไอ้พวกเอ้ยหลบ หน่อยเนี่ย บ้าเอ้ยมันดูถูกคนรวยเกินไปแล้ว คนรวยเก่งนะเฟ้ยโอ้ย ไม่งั้นไม่รวย หน่อยโอ้ยิงโดรนมันยิงโดรนมันว่า ไอ้ข้าโดรนหึงหึง โดรนหึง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 ยิงโดรนมันยิงโดรนมันไม่ให้ยิงไม่ให้ยิงไม่ให้ยิงไว้ไว้ไว้ อ่าฮะโอ้ยโอ้ missile มายิงเลยเหรอโหดเกินไปหน่อยแล้ว reloading แม็กสุดท้ายยังไม่แม็กสุดท้ายเว้ยโอ้ยลูกสองไฟเหรอ เฮ้โดรนบินซะหน่อยหึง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  ว้าวว้าวว้าวโอ้โอ้เอาแม็กสุดท้าย ยิงถล่มพวกมันยาว้าวมนุษย์ชมพูบุกมาแล้ว เอาแม็กหมดสุดท้ายโอเคบ้องเอา ไม่ต้องห่วงคือโดรนพังแล้วมีโดรนใหม่มาช่วย ยาถล่มพวก ชุดสูท น้อยนะจะมาเก่งกว่าโดรนเหรอไม่มีทางหรอก ว้าวว้าว reload โดรนอย่า reload โอ้ยแอล ว้าวว้าวว้าวหนีเร็วหนีเร็วโดรนโหดเหลือเกินโอ้ยแอล น้อยนะ พวกมนุษย์ชมพูเอ้ย บังอาจมาดูถูกคน ชุดสูทคนรวยได้ โอ้ยโอ้โอ้เฮ้ยยิงโดรนมันยิงโดรนมันแอลแอลแอลโอ้ย ยิงโดรนยิงโดรนบ้าบ้าเอ้ยยิงโดรนโอ้ยไม่เช่ช็อตสิซะ นี่ โอ้ย minigun เจอมหาการซะหน่อย จะลวดแล้ว อยู่ในม่านหมอกเลยต้องเจอ โดรนเหลือพลังชีวิตเหลือน้อยโอ้ยยิงโดรนยิงโดรนโดรนไอ้พวกโหดจริงๆ นี่ถล่มซะเลย หน่อย ว้าวโอ้เอาบ้องมายิงเลยเหรอไม่ต้องห่วงโดรนเพียบ โดรนหึงหึงไป หึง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  เฮ้ยไปบุกพวกมนุษย์ชมพูว้าวว้าวว้าวโอ้ยแอว โอ้ยตายแล้วครับโอ้ยเอ้ยอ่ะ ฮ่าเจอพลังของโดรนซะหน่อยโอ้ยไอ้ขี้โกง โอ้ยเฮ้ยโดรนหายไปไหนวะว้ายว้าวโอ้โอ้ฮ่าฮ่าโดรนไงโดรนหึงหึง ว่าไปไงเจ้าพวกชุดสูทอย่าให้ไปทางนู้น you shall not pass เฮ้ยอะไรเนี่ยวะ ฮ่าฮ่า โดรน เฮ้ยเฮ้ยใครมายิงโดรนโอ้ยโอ้ยโอ้ยหึงหึงหึง โดรนแม่งหึง ว้าวว้าวเคบุกยึด บุกยึดตรงนี้เลย ยึดดินแดนชุดสูท ฮ่าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงโดรนมันยิงโดรนมันโดยเฮ้ยเฮ้ยอะไร นี่เป็นไงมาชุดสูทว้าวว้าวว้าวว้าโดรนโอ้ย ฮ่าโดรนแข็งแกร่งที่สุดเข้าใจบ่ฮ่าฮ่า ยึดถอนยึดธงได้แล้ว โอเคไปตรงหน้าต่อเฮ้ยใครจะมายึดฐานยึดธงเราก็โดรนเงี้ยละโดรนยึดฐานยึดธงเดี๋ยวนี้ซะหน่อยบ้องจรวดมหาการเฮ้ยยิงจรวดใส่โดรนเร็วนี่ใครจะมายิงเหรอ เดี๋ยวนี้ซะหน่อยแอปโมดีโลดิ้ง เฮิงเฮิงเฮิง ยาเดี๋ยวบนโดนยึดไปแล้วจะพวกชุดสูทโอ้ย ยาโอ้ยไอพวกโดรนบ้าขี้โกงนี่วะถ้าเรามีโดรนบ้างแล้วก็ ถ้าโดรนไม่ถูกก็แกพ่นโอ้ยลูกสองไฟโอ้ยไฟไม่หมด มาเลยอัลลอฮ์อักบาปุ้มอ้าว เอาอัลลอฮ์อักบาไปแล้วไม่ใช่ดิ มันระเบิดโดรนระเบิดนี่วะ ไม่ต้องห่วงชวนชมพูอยู่ด้านบนโอ้ยเอ้ยเอ้ยพวกมันก็อยู่ด้านล่าง ตั้งรับเทโหดเหลือเกิน ไม่ต้องห่วงโดรนสนับสนุน โดรนเจ๋งอยู่แล้วฮึงฮึงฮึงโอ้ยถ้าข้ามีปืนยิงโดรนแล้วก็ เฮ้ยไม่ต้องห่วง นั่นมัน หุ่นกระดอกกระแดก หุ่นใหญ่เจอนี่ซะหน่อย ว้าวโอ้หุ่นยิงโดรนถล่มทีเดียวจอดเลยเหรอไม่ต้องห่วงโดรนเพียบอยู่แล้ว ฮึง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  โอเคเราลุมกำลังลุมพวกมัน โอ้ยช่วยด้วยโอ้ไฟไหม้น้ำร้อนลวก ขึ้นบนเร็วยิงจากมุมสูงไม่ให้ยิงไม่ให้ยิงไม่ให้ดักยิงว้าโอ้ยกระเด็นกระดอน เฮ้ยอยู่เป็นฝูงนี้ต้องยิงจรวดบ้องมหาการ ยิงถล่มไปเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เฮ้ยโดรนมันมีโดรน บ้าบอ ยิงถล่มมนุษย์ชมพูเลยฮ่าฮ่า ข้ามีหุ่นพิฆาต อ๋อไอ้พวกบ้า มีจุดอ่อนไหม ไม่มีจุดอ่อน โอ้ยไม่ต้องห่วงโดรนยังพอสนับสนุนได้อยู่ หน่อยชุดสูทลุ่มชุดสูทลุ่ม โดรนจะเหลือชุดสุดท้ายแล้ว เตรียมพร้อมก็แล้วกัน เออ โดรนจะหมดแล้ว กระสุนจะหมด แต่ไม่ต้องห่วงกระสุนเหลือเฟือพอฆ่าพวกนี้ได้หลายรอบก็แล้วกันนะ โดรนอันสุดท้ายแล้วเอ้ยไม่ใช่ อย่างไรเดินก็ดอกกระแดก ฮะรถถังแพงกิ้ง แอวรถถังทำไมโหลดแปลกๆไม่ต้องห่วงเรามี หุ่นมหากาฬ พวกชุดสูทเหรอ โอ้หุ่นระเบิดไปซะ โอ้ ขี้หมูชะมัด เมือง ไฮเทคของพวกชุดสูทโดนถล่มแล้ว โดนถล่ม โดย ผู้ก่อการร้ายโบจิเอ้ยไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายเขาเองนะล่าล้าน ไม่ยอมพวกเราก่อนไม่ยอมอันนี้สักทีแถมตั้งค่าหัวพวกเราอีกไปล่าพวกเราตลอดเวลาเลยดีที่เป็นร่างแยกไม่งั้นตายหาไปนานแล้ว นี่เจอโดรนสักหน่อย ว้าวว้าวว้าว missile โดรนโดรน ว้าวว้าวว้าว หน่อยยิงโดรนยิงพวกมันยิงโดรน เฮ้ยอะไรลูกซองไฟ โอ้ minigun เลยแล้ว ครับ minigun เจอมีดโดรนซะหน่อย เอาโดรนหมด เอาสวยแล้ว เอาโดรนหมดแล้วเอา เหลือปืน carbine ธรรมดา โอเค night vision โอ้ มืดจังเลย night vision ก็ได้ map ทางโน้นมีรถถัง มีหุ่นให้ขี่ฟรี อ้าวหุ่นพังไปแล้ว เฮ้ย headshot โอเคอยู่ในสงครามอย่าเพิ่งเมอสิ มอบก่อน night vision พวกคนรวยทางนู้น เฮ้ยพวกมันแอบซุ่มอ้าพวกคนรวยทางปีกซ้าย ไปทางนู้นต่อไปทางนู้นพวกเลย โดนใครไหมเนี่ยโอ้ เร็วๆพวกเราบุกโอ้ยคนรวย น้อยแน่พวกชุดสูทพวกชุดสูทเต็มยอมแพ้ซะ น้อยแน่พวกชุดสูทแพ้แล้ว เย่ไปดูกันเลยถล่มพวกมัน เย่ชนะเพราะโดนแท้ พวกชุดสูทไม่น่าเชื่อโดนกระเจงกระบง นะนี่ ชนะในที่สุดมนุษย์ชมพูก็ชนะแล้ว โอ้สงครามมืดสงครามยามเช้า โอเคเดี๋ยวจะเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะน่าจะเป็นเมืองต่ออื่นต่อไปไปทางนู้นจุดนู้นกันเถอะ ไปเลยโอ้หุ่นทำลายหุ่นมันซะนี่บึ้ม โอ้ยระวังหุ่นทับหัวไหนยึดธงยึดฐานยึดธง เย่ธงสีฟ้า เย่เป็นไงปืนสตอวอของฉันสตอคนใต้สตอ โอเค ไปทางนู้นเลย ขี่หุ่นมหาการ ไปเลย ขี่หุ่นแล้วอย่างเงี้ยไงต่อ ไปทางนู้นต่อ อ่ะขี่รถถัง ได้เลยได้เลยไปทางรถถังทางนู้น เย่รถถัง เจ๋งบอ รถถังมีควันขโมงโอ้ยควันดำชิบเป่ง ไปทางนู้นเลย ไปทางถนนรับทราบรับทราบ ไปทางนู้นสิ รับทราบแล้วขี่ยังไงเนี่ยโอ้ขี่ยังไงโอ้ยติดโน่นติดนี่เออ เจ๋งบง อย่าไปเหยียบใครอะ โอเคโอ้ โอเค ในที่สุด มนุษย์ชมพูก็สามารถเอาชนะพวกชุดสูทได้ และ ตอนนี้ ไม่ใช่แค่มนุษย์ชมพูที่เอาชนะได้แต่ว่า พวกอีเกิลก็ลุกคืบสามารถลุกคืบ เข้าไปในดินแดนของคนรวยมนุษย์ชุดสูทได้เหมือนกัน ฮึบโดดล่ม และตอนนี้ สงคราม ระหว่าง อีเกิล มนุษย์ชมพูที่มีต่อพวกบริษัทชุดสูทโอเปเรตกับโอเปเรทีฟนั้นใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว อยากรู้ว่าสงคราม จะเป็นยังไงต่อไปจะดุเดือดจะเลือดพล่าน จะ อะไรนะ จะสูญเสียไปมากเท่าไหร่จะ ตับแตกไปมากเท่าไหร่ ก็ อยากรู้ว่าเป็นไงโปรดติดตามตอนต่อไปแอดอะไรวะอ๋อนั่น ร่างจริงของพวกเรานี่นะโอ้ ร่างแยกทำได้ดีมาก เย่เย่ได้ชมได้รับความชมด้วยละ เย่หัวหน้าได้รับหัวหน้าชมด้วย โอเค แล้วพบกันตอนต่อไปนะครับ ใน Ravenfield ของเฮ่อทีวี